ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากำลังหลงหาคาเฟ่ไม่เจอค่ะทำไงดีเอ่ยตอนนี้เราคือเรายังวนในหมู่บ้านนะคะเราเปิด Google Map ไปด้วยแต่ว่าเราก็ยังหลงอยู่ดีค่ะแต่ว่าไม่รู้เราจะถึงตอนไหนนะคะทุกคนรอดูกันดีกว่านะคะ
คือเหมือนกับว่าเออมาแล้วอืมเขาก็โพสต์เนาะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับช่อง Firsty นะคะวันนี้นะคะเฟิร์สก็จะไปถ่ายรูปวันเกิดกันค่ะเย้ กล้องอาจจะสั่นนะคะเพราะไม่มีหมายตั้งหมายหมายถึงกล้องเนาะวันนี้นะคะก็เป็นเดือนธันวาใช่ไหมก็คือเดือนเกิดของเฟิร์สนั่นเองเดือนอ่า ใกล้ๆวันใกล้ๆวันคล้ายวันเกิดของเฟิร์สนะคะวันนี้เป็นวันที่สิบสี่นะคะ ส่วนวันคล้ายวันเกิดเฟิร์สคือวันที่ยี่สิบเจ็ดธันวาค่ะทุกคนค่ะ เราก็จะไปถ่ายรูปสุดๆเราก็ถ่ายรูปสุดปังกันก่อนนะคะเพราะว่า บ้านอยู่ไกลตลาดเนาะไม่น่าจะได้เข้าตลาดอีกแล้วเพราะว่าก็เรียนออนไลน์ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ส่วนตอนนี้นะคะเฟิร์สก็ กำลังรอเพื่อนมารับนั่นเองค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเพื่อนเราเข้ามาแล้วนะคะ ไปค่ะทุกคนเย้ โอเค นี้นะคะทุกคนเราก็อยู่บ้านเพื่อนของเราเองนะคะ
โอ้ตาย
เราต้องมาเตรียม เราต้องมาเตรียม เราต้องมาเตรียมตัวก่อนว่า ก่อนที่จะไปคาเฟ่นั้นนะคะทุกคน
ติดหน้าท้อง
เป็นไง
ไอสัตว์กูไม่ใช่คนท้องนะ
บ๊ายบายเลยทุกคน
ชุดกูน่ารักเลยเหมือนคุณหนูเลย
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเรากำลังหลงหาคาเฟ่ไม่เจอค่ะทำไงดีเอ่ยตอนนี้เราคือเรายังวนในหมู่บ้านนะคะแล้วเปิด Google Map ไปด้วยแต่ว่าเราก็ยังหลงอยู่ดีค่ะเราก็ ไม่รู้เราจะถึงตอนไหนนะคะทุกคน รอดูกันดีกว่า นะคะ
ก็คือมา
ตอนนี้นะคะเรา
มาแบบว่าคือคือคือเรามาไงแต่ว่าเราไม่ได้ดูร้านไงเข้าใจปะคือแบบเหมือนกับแบบว่า เออมาแล้วแบบอืมเขาก็โพสต์เนาะแต่เราไม่ได้ดูไง
เราก็ถึงแล้ว
อืม
เราถึงเราถึงแล้วแต่ว่าเราทำไมคะ ร้านปิดนั่นเอง
พอบอกว่า
ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็กำลังจะ เปลี่ยนคาเฟ่นั่นเองค่ะเพราะว่าคาเฟ่นั้นปิดนะคะเราก็จะไปอีกคาเฟ่หนึ่งค่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะทุกคนตอนนี้เราถึงแล้วนะคะคาเฟ่แต่ว่า ไม่มีที่ถ่ายรูปนั่นเอง
ไปไปด้วยเลยปะ
ใช่ไหมคะใช่ <laughs> ตอนนี้นะคะเราอยู่คาเฟ่แบบริมน้ำแม่น้ำแม่กลองใดๆกลุ่มนะแต่ว่ามันไม่มีคาเฟ่เอ้ยมันไม่มีที่ถ่ายรูป
ทำไมก็มันเบลอ
เดี๋ยวก็ย้ายไปอีกที่หนึ่งนะคะจะเป็นในเมืองนั่นเองไปเจอกันเลยผมแล้ว
ตอนนี้นะคะเราก็เฟิร์สก็อยู่ที่คาเฟ่แล้วนะคะทุกคน เป็นคาเฟ่ที่แบบ มัน เขียนว่าอะไรอ่ะ twenty twenty one คาเฟ่ใช่ปะ เออ ก็เป็นคาเฟ่ที่สวยมากเดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน <laughs> ทุกคนค่ะเนื่องจากแบบว่ากลับมาถึงบ้านเราก็หลับไปเลย ก็คือตอนนี้ตื่นมาประมาณ สี่ทุ่มหน่อยๆ ก็คือยังไม่ได้ปิดคลิปลืม คลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย อย่าลืมกด ไลค์กด subscribe เฟิร์สด้วยนะคะ